เป้าหมายของเราคือเราต้องตามหา player ที่ปลอมตัวเป็น npc นะครับนะ เฮ้ยนี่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 เหมือนกูเห็นตรงนี้ นี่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 ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย ไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะแล้วมันยิงยังไงวะ เอ้ย เอาแล้วมันยิงยังไงอะเฮ้ยไปนู่นแล้ว เฮ้ยโอเคไอ้มันยิงยังไงวะ ขออภัยนะครับคือแบบว่า ยังเล่นไม่เป็นนะครับนะเพิ่งเข้ามาเล่นตาแรกนะครับนะ นี่ปะเนี่ยไอ้นี่ปะเนี่ย อ๋อมันยิงก็เล็ง โอเคเรียบร้อยกูยิงผิดคนนะครับนะ What the fuck อ๋อยิงผิดจะถูกตูสตันโอเค เรายังเล่นไม่เป็นไงนะครับนะ ใครมันทำตัวมีพิรุธเรายิงแม่งหมดอะ ใครดูไม่เนียนเฮ้ยผมว่าอยู่แถวแถวชายหาดปะวะ มันมีตัวที่แบบไม่เนียนหรอวะ เอ๊ะ ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ นี่อ่ะโอเค ชีวิตสุดท้ายก็คืออย่ายิงมั่วนะครับยิงมั่วไม่ได้นะยิงมั่วตายนะครับ เอ๊ะเราต้องหาดูอุ้ยอะไรอะเอ้า อ้าวจบเกมครับผม คนซ่อนชนะ what โอเคตอนนี้เราเป็นคนซ่อนครับผมโอเค เราต้องทำตัวเนียนๆนะ คือเราต้องทำตัวให้เหมือนเหมือนบอทมากที่สุดนะครับนะก็คือเดินนั่นแหละนะครับ ตึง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 ข้างหน้าดูแบบมี hunter กลับก่อนนะครับกับผู้ตาย ตึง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 เรื่องเนียนนะบอกผมได้เลยจริงๆผมเนียนมากนะเมื่อก่อนเนี่ยผมแอบกินขนมเพื่อนบ่อยนะครับไม่มีใครจับได้เลยนะครับนะ มันมีเหมือนกับลูกศรสีม่วงๆชี้มาตรงนี้คืออะไรไม่รู้นะครับเนี่ย โอ้โหเฮียเราเข้ามาเห็นเสือป่าจระเข้หรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ แต่ตอนนี้แล้วก็เราเนียนๆไว้ก่อน กูเนียนอยู่เด้กูเนียนอยู่เด้ตอนเนี้ย ผู้หญิงคนนี้มันเหมือนมันรู้ว่ะ ตรงนี้มีอยู่สองคน อีผู้หญิงคนนี้มันเอาแน่ผู้ชม มันเอาแน่มันเอาแน่ เอา เรียบร้อยกูตาย ก็ดันไม่เดินติด ไปเดินติดกำแพงไง เอามา คราวนี้เราต้องเนียนๆหน่อยนะครับนะโอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย มาถึงนี่ ขอเล่นก่อนได้ไหมอะ ขอเล่นก่อนได้ไหม อยู่ห่างมันเอาไว้ครับผม โอ้โห เหมือนเดินเข้าไปหาลูกกระสุนไอ้เหี้ยเพิ่งเริ่มเกมแป๊บเดียวเท่านั้นกูตายแล้วนะครับนะสงสัย การซ่อนแอบมันไม่เหมาะกับเราวะเราต้องเป็นนักฆ่าวะคุณผู้ชม เฮ้ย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 ไอ้ที่นี่มันวิ่งมาเอ้ามันหายไปแล้วเมื่อกี้ อ่ามึงอยู่นี่นี่เองไอ้ตัวสีฟ้ามึงหาโอเคมันคือ npc ครับผม แล้วเมื่อกี้มันวิ่งได้ไงวะ โอ้โหไอ้เชี่ยเสือกแหลกด้วยนะครับโอ้โหดีจริงๆแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยคนไหนบอทเนี่ย มันมาแหลกอย่างนี้ไม่ได้นะอย่ากระตุกสิเป็นที่เน็ตกูหรือเป็นที่เน็ตห้องวะนะ ลำพังแม่งก็ดูยากอยู่แล้วนะครับว่าใครปลอมตัวเป็น npc นะครับนะเฮ้ย อะไรวะนะ เนียนเหรอมึงอะ โอเค ยิงมั่วไม่ได้นะครับนะแม่ ไม่ประสบความสำเร็จด้านไหนเลยนะครับชีวิต เฮ้ยถูกมันแหลกอะดูดิแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าคนไหนมันเนียน แล้วทำไมมันต้องมาแหลกตอนที่ผมได้เป็น hunter ด้วยวะเนี่ย จะดูออกยังไงลำพังเอ้า แพ้ครับผม คราวนี้เราจะเป็นคนซ่อนที่ ต้องชนะให้ได้ครับผม ตึงตึงดึงตึงตึงนี่พยายามเนียนที่สุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย นี่คือพยายามเนียนมากครับตอนเนี้ยเฮ้ยเปลี่ยนเสื้อว่ะเราเปลี่ยนเสื้อได้นะครับ เพื่ออะไรวะ ขออยู่นานๆได้ไหมขออยู่นานๆได้ไหมได้โปรดนะครับนะเออ กูจะเนียนๆเลยคือแบบเนียนกิ๊บเนียนกิ๊บโอเคสวัสดีครับ จะยิงกูไหมเอาจะยิงกูไหมเอาเออแค่นั้นแหละมึงอะ ใจไม่ถึงกูยืนสู้กับลูกปืนปาราเจกันนี่แหละมันเปลี่ยนใจนะครับ โอ้โห รีบหนีก่อนดีกว่า นี่กูยังไม่รู้เลยภารกิจให้ทำอะไรนะครับเอาแต่เดินไปเดินมาเอาให้รอดก่อนดีกว่าเอ้า อะไรอะอ๋อชนะเออ เฮียไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแก้มือแก้มือตอนนี้เราได้เป็นมือปืนครับผม มาฝากตัวรับใช้นาย เป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายมา กูเป็นมือปืนแล้ว เอ้าเกิดอะไรขึ้นวะน่ะ ห้ามฆ่ามั่วนะฆ่ามั่วก็ไม่ได้นะผมว่านะ เพราะว่าไอ้หลอดสีฟ้าๆของฝั่งคนซ่อนน่ะ น่าจะเป็นเหมือนกับการยิงมั่วหรือเปล่านะแบบ นี่กูยังไม่ยิงใครเลยเนี่ยกูยังยืนแพร่มยืนมองอยู่นะครับอุ้ยไอ้เสื้อฟ้านี่มีพิรุธว่ะเฮ้ยหนุ่มหยุด ไปไหนอะ เฮ้ยมันหยุดจริงว่ะ โอเคนะครับ มันคือ npc นะครับนะ และ npc กับคนมันเดินต่างกันยังไงวะไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่มันทำไมเดินติดวะเนี่ย เฮ้ยปลอมตัวเนียนเหรอมึงอะอ้าวเล่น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 แบบเดินเนียนใช่ไหมกูเคยเล่นมุกนี้กูเอ้ยเอ้ย นี่เนี่ยกูเคยเล่นมุกนี้และคิวถูกคนด้วยครับคิวถูกคนด้วยมุกนี้ มุกนี้พี่เล่นตั้งแต่ตอนอยู่ประถมนะครับน้องโธ่ใครๆก็เคยเห็นเอ๊ะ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  อะไรอ่ะอ๋อ เฮียแพ้แล้วนะครับนะอย่าเสียเวลาข้างหน้ามีคนกูเดินเลี้ยวเลยสัตว์เดี๋ยวกูตายนะครับนะโอเค พยายามหลีกเลี่ยงกับพวก hunter ไว้แล้วกันนะโอ้ยฟึบข้างหลัง เดี๋ยวกลับเลยสัตว์ ถ้าเราทำสูตรยืนเฉยๆเราจะตายปะ ผมว่าตอนนี้เราจะยืนเฉยๆตรงเนี้ย คุณคิดว่าผมจะตายปะมาดูกันครับผม เราจะยืนเฉยๆอยู่ตรงนี้มาดูกันว่าผมจะตายหรือเปล่านะครับนะ เฮ้ยเฮ้ยมันเดินมาเลยเว้ย มี hunter เดินมาครับผมเออเอาไม่ใช่เนี่ยพวกกูนี่หว่านะครับคือ clean clean เลยอ่ะคือยืนอยู่ยืนอยู่ตรงนี้แบบ clean clean เลยครับ ไม่มี hunter มาเลยครับโอ้โหแบบว่า ผมว่าผมชนะว่ะ เนียนๆกริบเลยอะ เจอ step การเล่นซ่อนหาแบบนี้เฮ้ยมึงอย่าล่อมันมาดิ ไอ้ยี่พวกนี้มันจะล่อมาทำไมวะเดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดหรอกนะครับนะ เฮ้ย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  ผมว่าเราผมจะตายเพราะไอ้เฮียเนี่ยเนี่ยผมว่าผมจะตายเพราะไอ้เฮียเสื้อม่วงเนี่ยดูทรงนะนะครับ หรือว่าวิธีนี้มันได้ผลจริงวะคุณผู้ชม เหลือแค่หนึ่งนาทีแล้วว่าผมจะรอดนะวะ เฮ้ย ไปเล่นตามกันได้นะครับนี่ผมกำลังแจกสูตรนะ สูตรการเล่นซ่อนแอบที่แบบไม่ต้องทำอะไรเยอะคือยืนอยู่เฉยๆครับ นะนี่ดูดิมาศึกษาทริค ดูดิ อะไรเอาอะไรอย่าบอกอ่ะ อย่าบอกนะ ว่าไอ้ที่มันมา spoil คนอ่ะไม่ได้น้องเออ เหลือแค่เจ็ดวิพี่จะชนะแล้วน้องขนาดเอาผีมาบอกนะเนี่ย ยังรอดนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับนะ นี่ตึงเปี้ย ตึงอ้าว hunter ชนะวะ what the fuck เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยตรงนี้คืออะไรไม่รู้นะครับผม มาถึงกูเข้าเลยกาลาดบิบคืออะไรไม่รู้ครับลองดูอ่ะ นี่เล่นมาตั้งนานไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ หรือว่านี่มันคือภารกิจที่เราต้องทำวะ อ๋อนี่ไงด้านข้างเนี่ยมันมีบอกอยู่นะเนี่ยว่าเราต้องไปตรงไหนนะครับแล้วก็มันจะมีภารกิจขึ้นตรงนู้นเว้ย โอเค โอ้โหมันเสี่ยงมากเลยนะที่ต้องเดินมาใกล้ๆไอ้หมอนี่เนี่ย โอเค เราต้องทำภารกิจนะครับผม แล้วก็กลับครับผมภารกิจเสร็จแล้วก็กลับ หลีกเลี่ยง player ให้ได้มากที่สุดนะครับนะ ตึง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 โอ้ easy ว่ะแสดงว่าเมื่อกี้ภารกิจไม่ผ่านนะ คนซ่อนเลยแพ้ครับผมเย้พอกูแท้ๆ นึกว่าแค่ซ่อนเฉยๆเราจะชนะไง แล้วทำไมภารกิจกูมาเดินไปเดินมาที่เดิมมาเนี่ยโอ้โห ดูเหมือนว่าจะชิวๆนะ hunter น่าจะกระโปงนะตอนนี้นะครับ เรายังรอดโยเรายังรอดโย เรายัง let's go ปั๊มปั๊มตรงนี้ได้แบบชิวๆนะครับนะ ไม่ได้ต้องทำอะไรเลย ตึ๊ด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 โอเค เนียนๆเลยเนียนๆเลยโอ้โห แบบว่าตึงๆอ่ะคือตอนนี้เราทำภารกิจแบบชิวๆเลยนะครับนะเฮ้ย เริ่มเล่นเป็นหลังจากที่โง่มาหลายตาครับผม ดูเหมือนภารกิจจะเหลืออันสุดท้ายปะ ล็อกคืออะไรเนี่ย ไม่รู้อะ Rock Mountain นะครับโอ้ชนะปะเนี่ย ชนะโอเค ผมว่าเรามาหาวิธีเอาตัวรอดของเราดีกว่า เราจะเดินตาม hunter นะครับสูตรนี้ผมว่ารอดเชื่อผมดิ เดินตาม hunter นี่ไง ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เฮ้ยยังไงไอ้ที่นี่สงสัยแล้วว่าไอ้สีชมพูเมื่อกี้วิ่งยังไงวะน่ะ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดไม่รู้หรอ นี่กูเดินตามไอ้เนี่ยอ้าว โอ้ชนะก่อนครับผมเค ว่าเราต้องลองสูตรเมื่อกี้ใหม่ว่ะไอ้สูตรที่เดินตาม hunter นะครับนะ เนี่ยเดินตามไปเลยเดินตามไปตัวนี้เดินตามไปเลยเดินตามไปเลยเนียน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  ตึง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  เขาเรียกว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ผมจะแอบมองไอ้นี่อยู่นะจ๊ะแต่มันไม่รู้บ้างเลยโอเค นี่ไง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยนะครับนะ แอบมองเธออยู่นิดนิดแต่เธอไม่รู้บ้างเลยโอเค วิธีเดินกูเดินตามแม่งเลยสัตว์ hunter ล่ะนี่อยู่นี่อยู่สตันอยู่ไปหน่อยจ้าพี่ไปด้วยไปด้วยไปด้วยตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อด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 ื้อกูเดินตามเลยตามติดชีวิต hunter ครับผม เฮ้ยเป็นไง ยังไม่ตายนะครับเนี่ย มันยังไม่รู้ตัวว่าถูกสะกดรอยตามโดยนักสืบคุโดชินิจินะครับนะ ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อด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 ื้อ อย่างตึงอ่ะดูดิไอ้เหี้ยไม่รู้ตัวเลยมันแอบโดนสะกดรอยตามอยู่ อะไรอย่าบอกว่าชนะนะชนะเว้ย ชนะได้ไงวะ